ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณอนันต์สวัสดีพี่น้อง FC ของช่องคุณอนันต์FC ของ หมอลำสงัดงอกงามนะครับ EP นี้นะครับนำฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ7-8เบอร์นะครับแม่ลูกสาวน้อยเริ่มต้น หลักพันนะครับ
เริ่มต้นที่หลักพัน
เริ่มต้นอยู่หลักพันครับคุณนั่นครับ
ครับ พี่น้องก็เบิ่งกันให้จบเนาะ
แม่นครับ
สิพาอะไรเบิ่งเธอตุงเธอตัวครับเอ้า
ครับ
พี่น้องเบิ่งแล้วเห็นเราอยากได้ครับช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางติดต่อกับ เบอร์โทรศัพท์ก็0932350470เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID LINE นะครับแล้วก็ตามด้วย Facebook นะครับหมอลำสงัดงัวงามนะครับ ของหมอลำนี่รับประกัน1 เดือนนะครับระบบสากลนะครับการส่งกับEP นี่น่าจะ ส่งฟรีให้พี่น้อง100 โลนะครับก็เห็นใจหมอลำคือกันเนาะให้พี่น้องเห็นใจ ทางกับผมนำ
ครับ
นะครับเพราะว่าค่าน้ำมันก็ มาตรฐานก็อยู่คือเก่าแต่ว่าราคางัวลดลงนะครับมันก็ เป็นสภาวะขาดทุนหลาย
ครับผม
ก็เห็นใจทางหมอลำคือกันนะครับ
ครับเอา พี่น้องมันก็สิพาอะไรเบิ่งเลยเนาะ
ครับ
พี่น้องคันแม่นเบิ่งแล้วอยากได้เด้อครับเด้อโทรมาเบอร์ขึ้นอยู่นี่เทิงเบอร์ไลน์เทิงเบอร์โทรเนาะ
ครับ
เสียไลน์ก็ไลน์มาเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
โทรก็โทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้คันพี่น้องอยากมาเล่น อยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มาได้บ้านกกอก ตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ นี่พี่น้องมาบ้านนี้เด้อครับเด้อ การรับประกันหมอลำแล้วก็1 เดือนเต็ม นะครับเนาะ การส่งก็ฟรี100 โลเนาะ
ครับผม
เพราะว่า ราคางัวโหลดต้องหลายเด้อพี่น้อง แล้วก็ค่าน้ำมันค่ารถนี่ก็ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าครับ
ก็เลยเอา ทุกตัวนี่ต่อรองได้บ่
ก็ น่าจะเป็นบางตัวครับ
บางตัวเด้อ
ครับผม
ตัวใดต่อได้บ่ต่อได้สิบอกไว้เนาะเอาเบิ่งกันเบอร์1เบอร์ตำอิดครับเบอร์แรกครับพี่น้อง
ครับ
เบอร์นี้เป็นงัว
เป็นงัวท้อง อยู่3 เดือนรับประกันท้องครับ
เป็นงัวรับประกันท้องอยู่3 เดือน
ครับ
แม่นี่ท้องครับพ่อใดเนาะครับนี่
ท้องครับพอวิโก้2 ล้านครับ
ท้องกับวีโก้2 ล้าน
ครับ
ท้อง3 เดือนรับประกันท้องเนาะ
ครับ
บานีลูกนี่ท้องตัวที่ไหนครับ
เป็นตัวที่2ครับคุณนั่นครับ
ลูกนี่ท้องนี่พี่น้องนี่ตัวที่2ก็ถือว่ายังสดด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
คันแม่นพี่น้องได้ไป ก็คือไปรอกินน้องแล้วก็รุ่นแค่เพศ
ครับ
แค่นั้นเนาะว่าเพิ่นสิงัว ลูก ออกมาได้ส่ำใด ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูงนี่145บวกครับ
ความสูงอยู่145บวก
ครับ
ลบ นี่นะครับเด้อคันพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ครับ ในราคาครับ
ราคาอยู่ 18,500 ครับ
18,500
ครับผม
เอาว่าแม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้ผมก็สิพาพี่น้องไล่เบิ่งรอบๆโตเนาะครับเนาะ 18,500เอาตัวนี้ส่งได้ฟรี100 โล
ครับผม
บัดนี้ต่อรองได้บ่ครับตัวนี้
ก็น่าจะต่อรองได้แน่ครับผม
มีได้แน่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หน้าตาครับก็ถือว่ายังได้สดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่หน้าตาสดๆอยู่เด้อครับนี่ หน้าตาดีหน้าตางามหน้านุ่นๆตุ้นๆสดๆครับขอบตาดำขอบหูดำ หน้าขามีดำครับหน้าขามีติดดำนะพี่น้องเนาะ เบิ่งคอเบิ่งเล็บครับบาดเนี่ย คอเล็บก็ถือว่าใช้ได้แหละครับนี่บ่ถึงกับนางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ในเกณฑ์ดีเติบ นมบ่มีติ่งดอกครับ เป็นงัวโพน ใหญ่ๆดีๆจักหน่อยตัวนี้เนาะ
เป็นงัวขาดน้ำเลี้ยงครับคุณนันครับ
บาดนี้ ลักษณะบ้านเฮาก็จะจ่อยนั่นล่ะเนาะ
จ่อยครับ
มันขาดน้ำเลี้ยงครับพี่น้องงัวหน้าแล้งครับแล้วก็งัวบ่ได้ขุน ห้ำบ่ได้ขุนหัวอาหารมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ
เอาจังซี่แหละครับไปเลี้ยงเลี้ยงให้มันอ้วน แล้วมันก็สิมีกำไรขึ้นเนาะ
ครับ
เอาอ้วนไปเลี้ยงจ่อยกำไรตก เปิดไว้ในราคา
8,500ครับ
18,500นี่เด้อครับเด้อ จากการเบิ่งนี่ก็หนังใช้ได้อยู่เด้ครับพี่น้องบ่ตีว่ามันจ่อยหน่อยนึงเนาะ
ครับ
ไปเลี้ยงไปขุนเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่เนื้อหนังใช้ได้ขากระซื่อตรงเหยียดดี ใช้ได้แล้วครับส่วนต่างๆนี่ มีหม่อง นั่นเนี่ยจะจ่อยเนี่ยเนาะ
ครับ
จ่อยเนี่ยแหละพี่น้อง งัวหน้านี่เป็นยากอยู่ดอกครับคันปล่อยเลี้ยงนำท่งแบบเนี้ย ผู้กินเฟี้ยงแบบนี้ก็อ้วนยากอยู่ละ
มีแต่เฟียงบ่มีหญ้าครับฝนบ่ตก
<laughs> เออพี่น้องทางบนระบือนี่ เจ้าบ้านมารับสงัดนี่ฝนบ่ตกเด้อครับเด้อ นี่หลายหม่องหลายบ่อนช่วง 2-3 มื้อว่าหั่นเนาะ
ครับ
อากาศครึมๆหนาวๆครับเกิดจากฝนตกหลายหม่องหลายบ่อนแต่อยู่หม่องนี้บ่ตกเด้อครับเด้อเอา นี่นะครับตัวที่หนึ่งเบิ่งเอาคักรถพี่น้อง ตัวที่หนึ่งเบอร์ที่หนึ่งหน้างามหน้าดีครับนี่อ้วนตึงๆมานี่โอ้ เป็นกำไรเลยครับนี่ เอาไปรุ่น เอาเพิ่นใส่ลูกได้งามส่ำใดเนาะ
ครับ
ท้องนี่รับประกันให้แน่นอนครับ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองนะครับเด้อ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่เนาะ โอ้ เป็นงัว แม่เพิ่นนี่ เป็นเล่ พาบีบบ่ครับเพิ่งใด
ครับเล่พาบีดครับ
<coughs> บีบพาเล่มานี่เนาะ
แม่นครับ
ลูกเพิ่นเด้เป็นบีบเพิ่นเป็นเล่นี่
ลูกเพิ่นนี่ก็เป็นบีดเล่คือกันครับ มันได้ออกมาไปทางพ่อหลาย
ของทั้งพ่อหลายเนาะ
ครับ
โอ้ลูกหนาดีแท้เลยฮะ แม่นลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้3 เดือนกว่าครับ
ลูกได้3 เดือนกว่า
ครับ
เป็นงัวลูกตัวที่ไหนครับ
เป็นงัวลูกตัวที่สองครับคุณนั้น
ตัวเห็นอยู่นี่ตัวที่สอง
ครับ
เป็นผิดเมียเนาะ
ครับ
ฮู้พ่อเพิ่นบ่ชื่อพ่อ
พ่อเพิ่นก็เป็นบีดเด้
เอาฮู้แต่ว่าเป็นบีบเนาะ
เป็นบีดของกรมครับ
สายกลมสายกลมบีบสายกลม บาดนี้แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
แม่นี่น่าจะ140บวกลบครับ
140บวกลบเนาะ
ครับ
ราคาชุดนี้เปิดราคาไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้อยู่23,500ครับ
23,500
ครับ
เอาชุดนี้นะครับแม่ลูกลูกแม่นี่ 23,500 ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่งฟรี 100 โลคือกัน
ครับ
บัดนี้สิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ราคานี่พี่น้อง ให้มันอยากได้เด้อครับ งัวซุ่มดิบบีบซุ่มเล่นี่พากันมานี่ เพราะว่ามันเนื้อหนังดี เพราะเป็นงัวสายเนื้ออยู่แล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับ ต่อไปนี่ยัดมันเข้าไปเลยก็งามเด้อครับนี่ ถือว่าชุดนี้นี่งามเติบเนาะ
งามครับ
เนื้อดีหนังดีเติบเด้พี่น้องนี่ ชุดนี้
น้ำนมแม่ก็ดีครับ
พุ่นน่ะ
นี่
ลูกเข็นนุ่มน้ำไอ้ฟองอาญาเลยพี่น้องเลยเบิ่งพุ่นน่ะ เด้อครับเด้อ มันหนาๆ นะ มันหนาๆ จักหน่อยครับ นี่หน้าเพิ่น ขนตาขาวๆ นี่ครับ สีฟันๆ นี่ครับนี่ แต่ลูกอ้วนดีคักเนาะ
ลูกอ้วนดีครับ
อ้วนตุ๊ปุดีคักแม่ลูกแม่ <laughs> นี่นะพี่น้องเลยเบิ่ง คนคอขาเล็บเด้อครับเด้อ เออ คอขาเล็บมันก็ถือว่างามใช้ได้แหละครับ หางลูกเพิ่นสีขาวๆ แดงๆ เป็นธรรมชาติเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่แม่นหางดอก
ครับ
ซุมมื้อนี้หน้าแดงหางดอกเป็นเรื่องของธรรมชาติเพิ่นเด้อครับเด้อ เป็นสายพันธุ์ของเพิ่น
สายพันธุ์ของเพิ่น
สายพันธุ์ของเพิ่นนี่สิมาแบบนี้ มีหน้าด่างๆ หางดอกๆ หางแดงๆ หางขาวๆ ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าเรื่องเนื้อนี่ยกให้เพิ่นเลยครับ ซุมนี่ ซุมเล่ ซุมกัด ซุมมัน ซุมไอ้หมู่เนี่ยพากันมานี่ นี่ครับ ราคานี่ครับ สวยๆ เห็นพี่น้องอยากได้เอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อนี่ มาเบิ่งเอาตัวจริงก็มา ตามที่โยมแจ้งไว้ต้นคลิปนี่แหละครับ มาบ้านใด มาหม่องใด ไปบ่ถึงมาบ่ฮอดก็โทรมาถามเอา เบอร์ลงเบอร์ไลน์นี่ก็เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทร ไลน์มาสอบถามเบิ่งรูปอีกเทื่อนึงก็ได้ คันเบิ่งบ่ครบ เบิ่งบ่คักเนาะ
ครับ
ในราคา
23,500 ครับ
23,500 เอาพี่น้องเด้อ ต่อเอาเด้อครับเด้อ ตัวนี้ยังต่อได้อยู่เด้อครับนี่ ราคานี่ต่อได้ แล้วก็ส่งฟรีอีก 100 โล เพราะว่าคันต่อหลุดหลายกะ เฮากะต้นทุนมันมาต่ำแล้วเนาะ
แม่น แม่นครับ
บัดนี้คันสิไปส่งเกิน 100 โลนี่กะ 100 โลนี่ก็ 1,500 เด้
ครับ
ค่ารถ จังว่าล่ะพี่น้อง งัวนี่ ราคาต่ำลง แต่ว่าน้ำมันอยู่ส่ำเก่าเนาะครับ ค่าขนส่งมันก็จังว่าล่ะเนาะพี่น้อง เอา อยากได้ก็ว่ากันเอาครับนี่ โทรมา ถือว่าท้ายดีท้ายงามนะครับ งัวแม่นี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่ หนังก็ดี นี่ครับ โหท่าดิแม่นี่ เป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่เด้ นี่ครับเนี่ย เป็นตาคุ้นดีเด้เนาะ
คุ้นดีครับ เชื่อง
ครับพี่น้องครับ บัดนี้พามาเบิ่งเอาแม่สาว สีนวลๆ นะครับเด้อ เป็นแม่สาว งัวแม่สาวสีนวลงามๆ ครับตัวนี้ แข้งขาดีดี เนื้อหนังก็ดีเด้อครับเด้อ นี่ข้อหนาหนา อายุหลายปานใดครับแม่นี่
อายุ 15 เดือนครับ
ประมาณ 15 เดือน
ครับ
ก็ปีนิดๆ นี่เนาะ
ครับ
ปี 3 เดือนเด้อครับเด้อ เอาอีกบ่โดนน่าจะขึ้นนะผมว่านี่
คือเดือน 6 เดือน 7 ก็ขึ้นแล้วครับ
แม่นี่ลำตรงลำโตดีเด้อครับเด้อ เป็นงัวแม่สาวเนาะ
ครับ
ความสูงนี่วัดเบิ่งไปครับ
ความสูง 135 ครับ
ความสูงวัดได้อยู่ที่ 135
ครับ
เนี่ยครับ แข้งขาดีๆ แม่นี่นี่ แข้งขาใหญ่ เนื้อดี หนังดี เบิ่งท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ท้ายดี โคนหาง
นี่ครับ ครับ เครื่องอม โคนหางนี่ใหญ่ ลำหางตรงดีๆ นี่พุ่นน่ะ โอ้ คุ้นดีอยู่เด้เนาะ
ครับ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จับได้เด้อครับนี่ ไทแขกจับได้ถือว่าคุ้น เบิ่งเล็บ เบิ่งคอครับบาดนี้ เอาเล็บคอนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่ ซื่อเติบอยู่ คอกับเล็บก็ได้เนาะ คอก็สักเติบของเพิ่นอยู่นี่ นี่ครับนี่ น้ำไตน้ำล่าง ท้ายนี่หนาดี งัวหนังดี หน้าปากใหญ่ครับ แม่สาว แม่นี่ครับ เปิดราคาไปหลายปานใดครับ
เปิดราคาอยู่ 16,500 ครับ
16,500
ครับ
นี่พี่น้อง งัวแม่นี่ครับ เป็นตาเอาเพราะว่ากล้ามเนื้อเพิ่นมาดี กล้ามเนื้อขาออกตันๆ เลย บัดนี้ผู้ใดว่างัวนวลๆ จังซี่ ให้ลูกบ่งาม ให้ลูกบ่แดง เห็นหลายแล้วครับ ขาวๆ ซีดๆ ให้ลูกแดงจึ่งขึ่งก็บ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> งัวแดงจึ่งขึ่งให้ลูกลายๆ ก็มีครับ
ให้ลูกขาวก็มี
ให้ลูกขาวก็มี เอาเห็นมาหลายเลยครับเด้อ เครื่องบ่ดำนี่ให้ลูกหนาตึบก็บ่อึดบ่อยากครับ เครื่องแบบนี้นี่ เครื่องอมๆ สิครับนี่ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ไคแน่ งัวคันผู้สิเอาไปเลี้ยง เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ไคแน่ ราคาก็บ่สูงเนาะ
ครับ
นะครับ เนี่ยครับ กล้ามเนื้อเพิ่นออกมาดีเด้พี่น้องนี่ เนี่ย ช่วงขาช่วงท้ายนี่กล้ามเนื้อเพิ่นออกมาดี น้ำล่างก็โอนต้นดี ขาซื่อตรงเหยียดดีครับ เล็บคอนี่ก็บ่ถึงกับสัก แต่ว่าก็งามครับ บ่ขี้ร้ายเด้ครับ แม่นี่ถือว่างามเติบ เหมาะผู้จะไปเลี้ยง ในราคาเท่าไหร่ก็ครับ
16,500 ครับ
16,500 ครับ ตัวนี้ต่อได้บ่ครับ
ครับ ตัวนี้หมอลำว่าน่าจะเป็นหม่องขายเลยนะครับ
ตัวนี้ในราคาขายเด้อครับเด้อราคานี่ขายเลย
แม่น
16,000 นี่ก็ถือ 500 นี่เนาะ
แม่นครับ
ผมเบิ่งอยู่นี่ก็สมอยู่นะ
อิงเนื้อบ่ล่ะครับนี่ ได้
ไว้เนื้อ ขาเนี่ยเบิ่งกฐินสองพุ่น
ครับ
เฮ็ดปันกันสองกัวพุ่นพี่น้อง เนี่ยครับ อิงเนื้อสบายๆ เลยครับเนี่ย ในราคานี้ครับ บัดนี้ส่งเดี๋ยวส่ง 100 โลคือเก่าบ่
ก็น่าจะ 100 โลอยู่ครับ
อ่ะ แม่นี่เอาราคาหน้าคอกนะครับ แต่ว่าก็ส่งให้ 100 โลเนาะพี่น้องเนาะ 100 โลนี่ก็ 1,500 ครับ 16,500 หักออก 1,500 ก็สิเหลือ 15,000 บ่
<laughs> มันก็สิเหลือ
เหลือ 15,000
15,000 15,000 ก็ให้พี่น้องเบิ่งว่าหมอลำนี่เป็นตาได้บ่ซั่นล่ะครับ
เออ 15,000 เนี่ย เอา ครับ พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องนี่ แม่นี่ ก็ส่ำราคา 15,000 ครับ ค่าส่งอีก 150
ครับ
โลนี่ เออ 100 โลก็ 1,500 เนาะ
ครับ
เออ โอ้ เข้าท่าเด้ กล้ามเนื้อเพิ่นออกมาดีอยู่
เป็นงัวหนังหลายดี
งัวหนัง
ครับ
งัวหนังหนาใช้ได้
ครับ
นุ่มนิ่ม ลำของลำแข้งลำขา ถือว่างามเด้อครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็บ่แคะ บ่ตื่น บ่ท้วงเนาะ
ครับ
นี่ครับ บ่ตื่นบ่ท้วงบ่หยังเลย โอ้ แผ่นหลังนี่ดีเด้อครับ ส่วนบรรทัดหลังนี่งาม กว้างเติบของเพิ่นอยู่ เอาอีก กะภายในปีนี้มั้ง น่าจะขึ้นเนาะ
ครับ
ช่วงเฮาดำนาหรือประมาณนี้แหละเนาะ
นี่นะประมาณ
หรือข้าวเขียว
พฤษภา มิถุนาน่ะ เพราะว่างัวส่วนมากงัวไทยกลางนี่มันจะ
ไทยกลาง
18 19 เดือนมันก็เป็นสัตว์แล้วครับ
ไทยกลางก็สิติดมันมาแน่อยู่ดอกนี่
แม่นครับ
เพราะกล้ามเนื้อเพิ่นออกเป็นมัดเป็นร่อนดีอยู่นี่
ครับ
ขาก็งาม ติดมันมาอยู่ดอกพี่น้อง เอา 15,000 ก็ว่าได้เนาะ
ครับ
16,500 ก็หักค่ารถออกไปซะ 1,500 เหลือ 15,000 ก็ไล่ใส่ราคาเนื้อเลยครับนี่ <laughs> ราคาเนื้อพี่น้อง นี่ เอา ตัวที่สามแม่นบ่
แม่นครับ
เอามากะโทรมาเลยครับเด้อ เบอร์นี่แหละครับ เบอร์ขึ้นให้อยู่นี่แหละครับพี่น้อง มาเบิ่งเบอร์ที่สี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เบอร์ที่สี่นี่ก็คุ้นดี โอ้ หนังหนาดีแม่นี่เนาะ สีแดงเด้อครับเด้อ มื้อนี้สีแดง มื้อนี้อากาศนี่ครึมๆ นะครับเด้อ บ่มีแสงแดด สีอาจสิบ่แจ่มปานใด ก็ดี หนทางบ่ฮ้อน
ครับ
อยู่กลางทุ่งกลางทางนี่พี่น้อง บัดนี้แม่นี่นี่ เป็นงัวพาลูกมาแล้วเนาะ
พาลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
พาลูกมาหนึ่งตัว
ครับ
ปัจจุบันนี่ท้องว่างบ่ครับ จั่งใด
พี่น้องเจ้าของเก่าเพิ่นผสมไว้อยู่ในเอกสารใบผสมได้เดือนหนึ่งกับ 15 มื้อ ครับ
ผสมไปแล้วเดือนหนึ่งกับ 15 มื้อ
ครับ
มีเอกสารการผสมให้
เอกสารใบหลอดมีครบครับ
บัดนี้เพิ่น
ผสมพอ KF68 ครับ
อ๋อ ทับ KF68 พะนะ
ครับ
พี่น้องติดบ่ติดบ่รับรองบ่รับประกัน นี่คือแค่ผสมไว้ซื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คันบ่ติดคือผสมมาใหม่ ครับ แม่นี่ความสูงหลายปานใดครับ
ความสูงน่าจะ 135 บวกนี่
เห็น
ครับ เห็นครับ
พี่น้องวัดเห็นเลยเด้อครับเด้อ 135 นี่ วัดบ่เห็นบ่ต้องเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
ผมว่านี่เห็นแน่นอนแหละครับนี่ คันว่าโพดก็ว่า 140 บวกลบเนาะ
ครับ
เอา 135 นี่แหละครับ เห็น การเดินการย่างเด้อครับเด้อ มาเบิ่งคอ มาเบิ่งแข้งเบิ่งขา นี่ครับ งัวตัวนี้นี่ น้ำไต้น้ำล่าง ถือว่าดี พุ้นน่ะ ความคุ้นความเชื่องของเพิ่นน่ะ พุ้นครับ น้ำล่างพุ้นน่ะ ยาวอาหลาดเด้อพี่น้อง นมนี่ปลายแหลมๆ ครับ ข้อขาเล็บพี่น้อง นี่ เล็บกับข้อกับแข้งกับขาเด้อครับเด้อนี่ ก็บ่ถึงว่ากับสัก แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ลำโต บัดนี้เครื่องดำ โคนหางพอดี บ่ได้ใหญ่ บ่ได้อวบจนเกินไป ถือว่าใช้ได้ ไฟหางก็อุลัวดี เอาเบิ่งบาดยางเด้อครับเด้อนี่ เป็นงัวหนังดีเติบ อีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ งัวหมอลำสงัดครับ ตัวนี้เป็นงัวหนังดีเติบ แต่ว่าทับไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดบ่ติดบ่ทันฮู้เนาะ บัดนี้ราคาเปิดหลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้อยู่ 16,500 ครับ
16,500
ครับ
ตัวนี้ต่อได้บ่ครับ
ก็เป็นราคาหม่องขาย ส่งฟรี 100 โลครับ
อ่ะ 16,500 ราคาหม่องขายเด้อครับเด้อ
แต่ว่าคือถ้าพี่น้องเอาไปเป็น
แพ็คกับแม่สาวราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน แต่ว่า
เบอร์ 3 กับเบอร์ 4 ราคาเดียวกัน คันพี่น้องเอาสองเบอร์
แม่นครับ
ลดได้อีก
ลดได้อยู่
ส่งอีก 100 โล
แม่นครับ
นี่เด้อครับเด้อ แต่ว่าคันเอาเบอร์ 3 ตัวหนึ่ง เบอร์ 4 ตัวหนึ่งนี่ เอาไปนำกันนี่ ลดได้อีก
ครับ
ตามเบิ่งตามเห็นอยู่นี่ครับ เป็นงัวหนังดีเติบ การเดินการเหินการย่างนี่ก็ใช้ได้ครับ บ่ทกบ่ถอนบ่ทื่น บ่ย่างบ่บิดบ่แบ้วนะครับเนาะ
ครับ
16,500 ครับ หักค่ารถออก 100 กิโล เหลือ 15,000 ราคาเนื้อสบายๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิดมาก กะเป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งเด้อครับ นี่แม่นี่ก็เป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งอยู่ดอก งัวเพิ่นก็ไคแน่อยู่แม่นี่ น้ำล่างอาลาดดี หนังก็หุบหนาๆ แหน่จักหน่อย ข้อขาเล็บดี สีแดงซ้ำครับแม่นี่ พาลูกมาหนึ่งโต ในท้องถ้าไว้ติดบ่ติดบ่รับประกัน อ่ะ นี่คือเบอร์ที่ 4 ถือว่าไคแน่ มื้อนี้แดดบดๆ ครับ แสงสีเสียงอาจจะบ่แจ่มใสปานใดเนาะครับเนาะ อ่ะ พี่น้องมักอยากได้กะโทรมาเบอร์อยู่นี่นะครับ หรือสิขอไลน์กับเบอร์นี้นะครับ เบิ่งเอาเดินๆ จักหน่อยนะ คันผู้มักเนาะ สังเกตเบิ่งสุหม่องสุบ่อนเด้อครับเด้อ บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่ 5 ครับพี่น้อง เป็นงัวน้อยๆ สาวน้อยล่ะบัดนี้เนาะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุ 9 เดือน
9 เดือน ยังบ่ทันถึงปีซ้ำ มันลูกพ่อใดครับ ฮู้บ่
บ่รู้ครับ
บ่มีพง บ่มีพ่อ เพราะว่าบ่ฮู้ประวัติเพิ่นมา
แม่นครับ
เบิ่งจากลำแข้งลำขา ลำตรงลำโต
เป็นลูกหลอดอยู่ครับ
ขอบตาดำ ขอบหูดำเด้อครับเด้อ ข้อขามีเขามีอันดำๆ มีขาวๆ นี่ครับ ข้อขานี่เพิ่นใส่ถุงเท้า ใส่อันอิหยังกะ เขาเอิ้น
ถุงน่องบ่
เออ พุ่นน่ะ ถ่ายงามอยู่เด้ครับแม่นี่ บัดนี้เครื่องดำ เอา หยุด มาเบิ่งช่วงท้าย อ๋อ ลำหางนี่ซื่อตรงเหยียดดี นี่ สูงนี่ถึง 125 บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
สูงวัดเห็น 125 หมอลำว่าซั่นเนาะ
ครับ
เป็นงัวหนังใส่ได้ น้ำไต้น้ำลาง คอแข้งขาครับ เบิ่งเอา มื้อนี้สักดีเติบไปเด้อคอเนาะ
ครับ
คอถือว่างามของเพิ่นอยู่นี่ครับ ถือว่าก็ใส่ได้นะครับนี่ คอขา น้ำไต้น้ำลาง มือลึงครับ คอออกหนาๆ จักหน่อย สูง 125 เห็นแน่นอน เปิดราคาหลายปานใดครับ
9,500 ครับ
9,500
ครับ
9,500 เด้อพี่น้อง ตัวนี้ เป็นงัวยังบ่ทันถึงปี 9,500 นี่ต่อรองได้บ่เนาะครับ
ตัวนี้หม่องขายเลยคุณนั้นครับ
หม่องขายเลยครับ
บ่ไกลส่งฟรี
ฟรี 100 โลคือเก่าเหรอวะ
ก็บ่น่าจะฮอดปานนั้นครับ แต่ว่าบ่ไกลคือประมาณ 50-60 โล
อ๋อ บ่ถึง 100 โลนี่ส่งให้เนาะ
ครับ
ส่งให้ฟรี เพราะเพิ่นมาต่ำแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นมาต่ำแล้วล่ะ เนาะ นี่ครับเด้อ ราคา คอแข้งขาก็เบิ่งเอา
เป็นงัวหนังหลายดี
มื้อนี้หนังใส่ได้ทุกตัว
ครับ
หนังหนาทุกตัวเด้อครับเด้อ ตามที่มาเบิ่งมาฮอดเบอร์ที่ 5 นี่ เป็นงัวหนังดีสุดตัวนี้ เครื่องดำปื้อๆ เลย สีแดงพอดีพอดี บ่ได้แดงคัก การเดินการเหินการย่างนี่ครับ ตามพี่น้องเห็นนี่แหละครับ ย่างบ่บิดบ่เบี้ยวบ่เซ อากาศครึมๆ บดๆ ครับมื้อนี้ ดี ลมเย็นๆ โอ้ บ่ฮ้อนคนไทยครับ แต่สีงัวสิบ่งามเนาะ
ครับ
เอา สีแดงล่ะครับตัวนี้ แดงพอดีเด้อครับ บ่ได้แดงเป็นเลด <laughs> บ่ได้แดงซ้ำๆ แดงงามๆ พอดีนี่แหละพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ที่ 6 แม่นบ่
แม่นครับ
หัวโล้นแต่ง
น่าจะแต่งอยู่
เป็นงัวแม่สาวบ่ครับ
เป็นงัวแม่สาวครับ
เป็นงัวแม่สาวเด้อครับเด้อ ความสูงครับแม่นี่
ความสูง 140 บวกอยู่ดอก
140 บวก
ครับ
แม่นี่ถึง 140 บวกเด้อครับเด้อ หัวโล้นแต่งไว้ ข้อขา เอา ขาหน้าก็ซื่อตรงใส่ได้ น้ำไต้น้ำล่างครับ เห็นมาพอประมาณเนาะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้ แล้วเบิ่งเครื่องเพศครับ เครื่องดำปื้อๆ ขนหางอวบงาม ลำหางตรง ค่อยหางถือว่าใช้ได้เนาะ คอ เอา ถือว่าสักพอสมควร ก็ใช้ได้ครับ คอ สีออกแดงเรื่อยๆ บ่ได้แดงเข้มครับแม่นี่ เป็นงัวสาวอายุจักเดือนครับนี่
อายุ 19 เดือนกว่าๆ
19 เดือน
สิเข้าสอง
ใกล้ๆ สิพอสองแล้วเนาะ
แม่นครับ
มันทันขึ้นทันทับไป
เป็นสัตว์อยู่มื้อที่ผมเอามา แต่ว่าผสมบ่ทันนะครับ นี่ครับ
เป็นสัตว์ที่หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าผสมบ่ทัน
ครับ
ครับ เปิดไว้ราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้อยู่ราคาอยู่ 24,000 ครับ
24,000 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่นี่ 24,000 ต่อได้บ่ครับ
ก็ต่อได้ครับ
แม่นี่สามารถต่อรองได้เด้อครับ 24,000
ส่งฟรี 100 โล
ส่งฟรี 100 โล พี่น้องต่อได้เด้อครับ ราคานี่ เอามักอยู่ เบิ่งแล้วอยากได้ก็โทรมาต่อเอาเพิ่นเป็นงัวเกรดดีเติบ
ครับ
แต่ว่างัวทรงงามเติบละไป
ครับ
ฮู้พ่อเพิ่นบ่ครับ
บ่รู้พ่อครับ แต่เจ้าของเก่าเป็นเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้ว เป็นลูกชายซื้อให้ ครับ ก็บ่รู้นำลูกชายเพิ่น
ครับ เอา งัวเกรดดีเติบครับตัวนี้
ครับ
ฮอยเขาเจ้าตีเบอร์
ครับ
ฮอยเขาเจ้าตีเอฟพุ่นตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ สิพอดีเติบไปดอกนี่เนาะ
ครับ
แต่พุ่นละ แต่ช่วงงัวขึ้นๆ พุ่นละครับนี่
แม่นครับ
เพิ่นจับไปตีเอฟ ได้น้อยสิงามของเพิ่นอยู่แล้วนี่เนาะ
ครับ
ถ่ายดีเด้อครับ แม่นี่ถ่ายดี นมดี ขาดี นี่ครับเนี่ย เอา เบอร์ที่ 7 ครับ เป็นงัวผู้ เอาสายเนื้อ สายเนื้อสายขุนแล้วครับ บัดนี้อายุหลายปานใดครับเนี่ย
อายุสิเข้า 7 เดือนครับ
7 เดือนเอา
ครับ
กะบ่ได้อ้วนปานใดเนาะ
ครับ
เอาไปขุนเอาเด้อพี่น้องเด้อ อายุ 7 เดือน ความสูงครับ
ความสูงน่าจะได้
120 บ่
120 ได้อยู่
อยู่วางนี่เนาะ
แม่น
120 นี่เนาะ
คือ
เปิด
มันสิเป็นแพ็คคู่
แพ็คคู่บ่
ตัวหนึ่งมันสิอยู่ไกลอยู่ ก็เลย ก็คือให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ก็แล้ว ตัวที่บ่เห็น
อ๋อ
ครับ
เบอร์นี้สองตัว
เบอร์นี้สองตัวครับ
เปิดขายสองตัวเด้อครับเด้อ
เปิดขายสองตัว
แต่ว่าตัวหนึ่งไป
เพิ่นเห็นอยู่ไกล
ๆ ไปเล่นนำหมู่พุ่น
ครับ
<laughs> มันเหลือตัวเดียวครับบัดนี้ แต่ว่าขายคู่
ขายคู่
ตัวที่บ่เห็นก็ส่ำกันกับตัวนี้เห็นบ่
ส่ำกันกับตัวนี้ครับ
พี่น้องจะค่อยขอภาพเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ไลน์มาขอให้หมอลำสงัดถ่ายเบิ่งสองตัวนี้เด้อครับเด้อ
ครับ
สองตัวนี้เปิดไว้ราคาใดครับ
คือสิทำความเข้าใจกับพี่น้องเนาะ ตั้งคลิปแพกับไหมแต่ก่อนนี่ ประมาณ 20 กว่าสายพี่น้องเข้าใจผิด พี่น้องเข้าใจว่าขายเป็นคู่ คู่ 8,500 พี่น้องก็โทรมาหลาย ที่แท้มันบ่แม่นแต่ว่าคันเอาทั้งคู่นี่
ตัวละ
คือเอาทั้งคู่นี่ 8,500 ในเที่ยวก่อนครับ เที่ยวนี้ถ้าแยกอะ เอาตัวใดตัวหนึ่งนี่ 9,500 แต่ว่าถ้าเอาเป็นคู่เนี่ย ตัวละ 8,500 จังซี่นะครับ
เอา คู่นี้ตัวละ 8,500
ครับ
ถ้าแยกตัว เอาตัวนี้ตัวเดียวจังซี่
9,500
9,500
ครับ
อ่ะ พี่น้องเข้าใจตามนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนั้นหันบ่เห็นทันละพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าหมอลำว่าส่ำกัน
ส่ำกันนะครับ นี่มันอยู่หั่นครับ
ปูนครับพุ่น ไล่ก็บ่มา
ครับ
นำเซิงเนาะ
ครับ
อ่ะ สองเบอร์ สองตัวนี้ตัวหนึ่งบ่เห็นอากาศราคานี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวละ 9,500 เนาะ
ครับ
9,500 นี่ต่อรองได้บ่ครับ
ก็น่าจะ ต่อได้แน่อยู่
ต่อได้นิดหน่อย
ครับ
สายเนื้อครับ บาดนี้ส่งได้อยู่เนาะ
ส่งได้อยู่ครับ บ่ไกล ส่งฟรีอยู่ครับ
ส่งได้ ส่งได้เนาะ
ครับ
อาจจะค่อยโทรมาคุยจากันเด้อครับ คู่สุดท้ายนี่ ตัวสุดท้ายนี่ โทรมาขอรูปภาพเพิ่มเติมเนาะ
ครับ
บาดนี้หมดไปครับบาดนี้
มันจะเหลือตัวหนึ่งไหมครับ หาผมแป๊บหนึ่งเลยบ่พูด
อันนี้เบอร์
7
เบอร์ 7 เนาะ ครับ สองตัวเนาะ
สองตัวครับ
ไป เอารอครับ รอเบิ่งอีกเบอร์ 8 เนาะ
ผมไปไล่มา
ครับ ครับ ถ้า ครับพี่น้องครับ แม่นั่นไล่มาบ่ได้ ไล่มาบ่อยู่ งามกว่าหมู่ เบอร์ที่ 8 เป็นอันว่ามีเจ็ดเบอร์เนาะ เบอร์ที่ 8 นี่ไล่บ่มาแหละพี่น้อง เพราะว่าลงรถมื้อคืนนี่มันว่า มันตื่นเสียกันสั่นเนาะ เดี๋ยวมันแล่นพืดตะพือพูน ฮอดไสละบุปานนี้ พูนอยู่นำหมู่ไกลๆ พู้น งาม งาม ให้ว่าเพี้ยนมน้ำนมน้ำพุ้นล่ะเนาะ เอาจั่งค่อยอยากเบิ่งก็จั่งค่อยขอวิดีโอเบิ่งเอาเนาะ ขอไลน์มาเด้อครับ ไลน์กับเบอร์นี้แหละเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเอฟซีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ที่ให้กำลังแรงอกแรงใจกับช่องอนันต์ทัวร์ บ่ว่าสิถ่ายของใดฟาร์มใดก็ซ่างเนาะ นำให้การสนับสนุนครับ ขอบคุณหลายๆ หลายๆ นะครับ เอาหมอลำสงัดครับ ท้ายคลิปมีหยังอีกบ่ครับ
ก็ของหมอลำก็บางโตก็ว่าต่อบ่ได้ ก็บางเทื่อมันก็ใจอ่อนเนาะ แต่ว่าบางเทื่อนี่เฮาก็ลดหย่อนพี่น้องคือเก่า บางเทื่อลดหลายเฮา ผมก็บ่เหลือ ผมก็บ่เหลือ
เข้าใจเนาะ
เป็นก็ต้องให้พี่น้อง ปันพี่น้องไปเลี้ยงคือเก่านะครับ
ครับผม ก็จั่งติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาดีๆ ครับ มื้อนี้ราคางาม งัวก็มีแต่หนังดีๆ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ ผมอนันต์ทัวร์ หมอลำสงัด สวัสดีครับ